มีเกี๊ยวต้มยำ แล้วเนี้ย
หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper dot channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันนี้ออกจากตัวเมืองจันท์มานะครับ เอาแวะข้างทาง กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเย็นพอดี
เย็นตาโฟนายเล็ก นายเล็กเย็นตาโฟ ข้างทางครับ
ที่ไหน
เดี๋ยวลองดูรสชาตินะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่าครับ
อร่อยอยู่
นายเล็ก เย็นตาโฟบะหมี่เกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวปลาข้าวหมูแดงหมูกรอบ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เย็นตาโฟเส้น
เส้นเล็กเย็นตาโฟค่ะ
เล็กเส้น เส้นเล็กเย็นตาโฟ
ใส่เกี๊ยวปลาค่ะ
ใส่เกี๊ยวปลาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย
มีเกี๊ยวต้มยำ
มีเกี๊ยวต้มยำ แล้วเนี้ย
ไว้สั่งอะไรอ่ะ
เส้น เส้นเล็กน้ำใส ข้าวหมูแดงด้วย
โอ้ดูเส้นดิ
เยอะมาก
ยืดจากเชียงใหม่มานครปฐมเลยอ่ะ
เออเส้นยาวแสดงว่าเหนียวแน่น เดี๋ยวลองชิมรสชาตินะครับ เฮ้ยรสชาติดีนะเนี่ยยังไม่ได้ปรุงเลย
นะ
เดี๋ยวลองข้าวหมูแดง ลองชิม
รู้จะให้ไปไหมคะ
อืม
แมวเลยจ๊ะ
เหนียวนุ่มดีครับ น้ำหมูแดงก็จะหวานหวานเค็มๆ ก็อร่อยดีเหมือนกัน นะพอละแค่นี้ดีกว่า ลุยดีกว่า ซัดมาแล้วครับสองอย่าง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก น้ำใสกับข้าวหมูแดง เต็มคาบเลยอร่อยดีครับไม่ต้องปรุงเลยนะ เอ่อร้านอยู่แถว บ้านหนองค้านะครับ อยู่ตัวเอ่อ อำเภอท่าใหม่นะครับเส้นเข้าตัวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาลองแวะมาชิมร้าน ก๋วยเตี๋ยวที่ผมลองเข้าไปชิมนี่นะครับรสชาติดีจริงๆครับ รบกวนฝากกดติดตามช่อง Usuper dot channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ